นำทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการสนทนาแบบเรียลิตี้โดยทีมงานของอาจารย์หม่า เพื่อเปิดโลกทัศน์ให้ผู้ชมได้รู้จักฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่ามากยิ่งขึ้น ช่วงประสบการณ์เด็ด เนื่องจากในวันนี้เราอยู่กันที่บ้านภูเขา
ค่ะ
มันก็คงจะต้องมากล่าวถึงประสบการณ์หรืออะไรต่างๆ ที่นี่กันจะดีกว่า
อืม
นะคะ ท่านอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พูดดีๆ
อ่ะโอ้โหจ้ะ
<laughs> อ่ะเรามีโซนใหม่
คือ เรามีโซนใหม่
เราอยากฟัง
คือจริงๆเราก็อยู่ในโซน jungle นั่นแหละ
ค่ะ
คือโซน jungle นี่คือโซนใหม่ล่าสุด
อือฮึ
จริงๆนะคะ
อืม
แต่ว่าในโซนใหม่ล่าสุดนี้เนี่ยท่านอาจารย์ก็จะเนรมิต
อ่า
ที่พัก
ค่ะ
ในโซนใหม่ด้วยนะคะ
อืม
เราตอนนี้เราแซวๆกันว่ามันคือ Honeymoon Suite
อ๋อใช่
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็น Luxury Private Pool Villa
อืม
ก็คือจะมีวิลล่ามีห้องนอนสองหลัง คล้ายๆเหมือนมีเรือนสองหลังแล้วก็ตรงกลางเป็นสระส่วนตัวเป็นสระว่ายน้ำส่วนตัว
อืม
ให้ทุกคนมีโอกาสได้ รับพลัง รับพลังมังกรให้เต็มที่เลย
อ๋อ
อยากแช่น้ำเท่าไหร่แช่
อือฮึ
นะคะ ก็คือว่าท่านอาจารย์เนี่ยอยากจะทำ พื้นที่ตรงนั้นให้เป็นตัวอย่างด้วยว่า เวลาทำฮวงจุ้ยแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกครั้งฮวงจุ้ยจะออกมาแล้วต้องใช้ รูปลักษณ์เหมือนเห็นแล้วรู้จักว่าจีนจีนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อ่า อ่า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 นึกออก
เวลาเราคุยกันถึงเรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคนก็จะคิดว่าอุ้ยถ้าทำบ้านฮวงจุ้ยนี่เดี๋ยวมันก็จีนจ๋ามันจะแบบศาลเจ้าไหมอาจารย์มันจะนู่นนี่นั่นไหมเลย
อืม ใช่
แต่จริงๆแล้วเนี่ย Chinese Modern หรือว่าจะเป็น Modern เลยซึ่งไม่เห็นความเขาเรียกว่าอะไรนะไม่เห็นกลิ่นอาย
อืม
ของความเป็นวัฒนธรรมจีนเลย ก็มีนะเพราะว่า
คือไม่ใช่คนคิดจากภาพที่บอกว่าพออาจารย์มาทุกอย่างก็ไปเอาไอ้วัฒนธรรมจีนมาอะไรที่เราเคยมีคนเคยเม้นว่าอะไรอย่างนี้
ใช่ อ๋อ
ดูดู ดูรายการนี้เปิดใจดูแล้วจะรู้ว่าจริงๆใน
จริงจริงๆแล้วเนี่ยฮวงจุ้ยเนี่ย
อืม
เป็นทั้งศาสตร์และเป็นทั้งศิลป์
ใช่
ศาสตร์เนี่ยคือทฤษฎี
ค่ะ
คือความรู้คือหลักการ
อือฮึ
หลักการนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไม่ว่าอาจารย์จะไปดูบ้านไหนไปดูอะไร
อ่า
อันนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
เพราะว่ามันคือหลักการตายตัวไปวินิจฉัยที่ไหนก็จะเหมือนกัน
รอบโลกนะ
ใช่แต่ว่าศิลปะเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็คือการที่เราจะทำให้กลมกลืนกับความเป็นอยู่ของคนพื้นที่ท้องถิ่นนั้นๆกลมกลืนกับรอบข้างสภาพแวดล้อมรอบข้าง
อืม ค่ะ
แล้ว กลมกลืนไปกับเขาเรียกว่าอะไรทำให้ความเป็นอยู่ของเราอะ ปรับเปลี่ยนไปกับพฤติกรรมความเป็นอยู่ของเราแต่ว่าเป็นเรายังยึดหลักการมาจากความถูกต้องใช่ไหม
อืม ใช่
แต่การตกแต่งกับการจัดพื้นที่การเลือกวัสดุอุปกรณ์การตกทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่เราจัด
อือฮึ
นี่คือศิลปะที่คุณจะทำให้มันสวยสบายตาอยู่ง่ายบางบ้านที่เราไปเนี่ยคุณคิดดูนะ ไม่ได้เห็นความเป็น Chinese เลยถูกปะ
อือฮึใช่
แต่ว่าเราจะเห็นความเป็นมินิมอลอะ
ค่ะ
เรียบง่าย เล็กๆสบายตาเรียบง่ายโล่งกว้าง
อืม
สีสันไม่ฉูดฉาด
ค่ะ
อันนี้คือหลักการแบบหนึ่งแล้วก็ด้วยความที่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาท่านอาจารย์พาไปดูฮวงจุ้ยเนี่ยเดินทางกันมารอบโลกเนี่ย
อืม
ในบางเมืองในบางประเทศเนี่ยเขาทำฮวงจุ้ยแต่ว่าเขาไม่ได้ทำฮวงจุ้ยในสไตล์ที่เป็น antique Chinese
อืมใช่
แต่จะเป็น modern เป็นเพจ modern เลยนะคือเป็นอาคารที่คุณจะไม่เห็นกลิ่นอายพวกนี้เลยเช่นเห็นชัดที่สุดคือในสิงคโปร์
อืม อ่า
ค่ะในสิงคโปร์ใช่ไหมอืม
ใช่ ดิฉันเคย ได้ยินท่านอาจารย์สอนอยู่บ่อยๆ แต่ก่อนแรกแรกเริ่มเลยนะบอกว่าคุณอยู่ในที่ไหน
อืม
การแต่งกายเช่นอยู่ในเมืองร้อนโอเคคุณก็ต้องแต่งตัวแบบนี้แต่ถ้าคุณไปอยู่เมืองหนาวคุณใส่อย่างนี้ตายไหม
อ่าใช่ ถูก อ่าใช
อ่าเช่นเดียว่กับบ้านถ้าบ้านที่มีหิมะตก
ใช่
บ่อยๆอ่ะโอเคมีฮีตเตอร์ได้มีอะไรได้มีอะไรนะที่จะต้องไปจุดไฟเผาที่ปล่องไฟเตาผิงที่เวลาซันตาคลอสมา
ก็ อืม เตาผิงเตาผิงใช่ อ่า
แต่ถ้าคุณอยู่เมืองไทยบ้านคุณจะมีเตาผิง
เพื่อ เฮ้ย
<laughs> มันต้อง
แต่มีบ้านลูกศิษย์คนหนึ่งนะจำได้ใช่ไหมจำได้ใช่ไหมเตาผิงเตาผิง
เออเออฉันรู้ฉันรู้ฉันจำได้ <laughs> เขาไปอยู่อังกฤษมา
แล้วเขาก็
อยากกลับเอามาใช้กับ
ใช่
ที่บ้าน
ทำบ้านฮวงจุ้ยแล้วก็มาถามตำแหน่งเตาผิงจะตั้งตรงไหนดีครับตำแหน่งเตาผิงจะตั้งตรงไหนเนี่ย
อ่ะอย่างเงี้ยได้ไหมถามหน่อย
คือเราก็บอกแล้วไงว่าคุณอยู่ในเมืองร้อนน่ะ
อ่า นั่นไง
แล้วคุณจะใช้เตาผิงเพื่อจะเพิ่มเขาเรียกว่าอะไรนะเพิ่มความเป็นธาตุไฟให้บ้านคุณทำไมไง
อ๋อไม่ได้จะเพิ่มแค่จะทำให้มันเป็นตกแต่งให้มีความรู้สึกว่ามันคือการประดับประดา
เพื่อ ใช้ประโยชน์ไหมได้ใช้ไหม
เพราะฉะนั้นอันนี้จะไม่สามารถใช้ได้ในศิลปะในการตกแต่ง
ได้ใช้ไหม คือ แต่ว่า
บ้านเรานะ
คือแต่ว่าในเมื่อ ในเมื่อแต่เคสนั้นเนี่ยนะก็คือในเมื่อเจ้าบ้านบอกว่าอยากมีเราบอกเอางั้นพี่เลือกเลย
อืม อืม
พี่เลือกเลยตำแหน่งอัปมงคลตรงไหนแต่เราก็บอกเงื่อนไขไว้หนึ่งตั้งในตำแหน่งมงคลตัวเองไม่ได้สองตั้งในราศีตัวเองไม่ได้สามถ้ามันเป็นตำแหน่งอัปมงคลแล้วคุณจะตั้งเตาผิงเนี่ย
อืม
คุณก็ต้องดูด้วยว่ามันมีดาว25ไหม
ค่ะ
มีดาว23ไหมมีดาว
ลึกเลยอย่าตั้งเลยถ้างั้น
ใช่ไหมสุดท้ายที่สุดก็เป็นไงเลือกเองได้ไหมมีที่ให้ตั้งไหม
ไม่ได้ อ่าไม่ได้ไงแล้วก็ที่บ้านหนึ่งที่เคยมีเตาผิงคือเจ้าบ้านเป็น
อ่า จบ
ชาวต่างชาติแล้วมาได้ภรรยาเป็นคนไทยแล้วก็ลูกสาวแล้วลูกสาวส่งลูกสาวคนไทยนี่แหละลูกสาวต่างแม่นะเรียนเป็น
อืม แล้วแต่งงานค่ะ
ฝ่ายกฎหมายสุดท้ายเอาพ่อเข้าคุกจำได้ไหมมีอยู่กรณีหนึ่ง
เคสนี้เนี่ยจำแม่นมาก
เพราะเตาผิงอยู่กลางบ้าน
จำแม่นมากคือ
อืม
หนึ่งเตาผิงอยู่กลางบ้านสองเคสนี้คือเคสที่มีดวงตาปีศาจ
อ๋อเพราะว่าบ้าน
อ่า จำได้ไหมที่ตีตู้แล้วคือเขาใช้ไม้
ใช่ หมาย
กึ่งกึ่งไม้สนเนาะไม้สนไม้ลังอะไรนั่นแหละแต่ว่า
ก็คือจริงๆแล้วคุณลงนุช
มันมีตาไม้
เหมือนกรีนแลนด์อ่ะเหมือนบ้านในอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเอามาสร้างในไทย
ใช่ แต่ว่าตาไม้นั้นเนี่ยมันมีลักษณะของตาไม้เนี่ยมันเป็นทรงรี
ไกล เออ
มันไม่ได้เป็นกลมๆนะมันเป็นรีรีแล้วบางทีเนี่ยมันอยู่คู่กันมันอยู่เหลื่อมกันเงี้ย
ใช่ อย่างนี้เลยอ่ะอย่างนี้เลย
นั่นแหละแล้วมันเห็นชัดมากนะพูดถึงทันทีที่เรามองไปอ่ะใช่มันเหมือนมีดวงตามองมา
อืม ใช่ใช่
แล้วอาจารย์ก็บอกเนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยดวงตาปีศาจ
อืม
นี่คือดวงตาปีศาจเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดเรื่องร้ายแบบนี้ไง
น่ะ
แล้วข้อสำคัญที่สุดเนี่ยเขาเนี่ยใช้ตู้โชว์ในกรุกระจกข้างใน
อืม
แล้วก็ตีไม้ ตีไม้เนอะเพราะฉะนั้นเวลายืนอยู่ตรงเนี้ย ก็เห็นเงาตัวเองเนี่ยอยู่หลังลูกกรง
อ่า ก็
นั่นไง
เนี่ยเป็นตัวอย่างเออเป็นตัวอย่างอ่ะทีนี้มาถึงเรื่องตรงที่ท่านอาจารย์กำลังจะสร้าง
ติดคุกเลย ก็คือท่านอาจารย์ก็ต้องการให้หนึ่ง ได้รับพลังเต็มที่นะคะ สอง ได้เห็น ตัวอย่างของการทำฮวงจุ้ยหรือของการใช้ฮวงจุ้ยแบบโมเดิร์น
อืมจะเสร็จเมื่อไหร่คะคุณ
จะรู้ไหมอ่ะ
เร็วๆนี้
เพราะว่าอะไรๆเนี่ยอาจารย์ท่านเนรมิตขึ้นมาแป๊บเดียวเหมือนนี่ไง
เดือนหน้าอาจจะเห็นแล้วก็ได้
เต็นท์พรีเมียมใหม่เนี่ยเต็นท์พรีเมียมใหม่นะ
ใช่ อาทิตย์เดียวค่ะคุณ
นั่นดิเพราะว่าอะไรเพราะว่าเสาร์อาทิตย์ที่ไรเต็ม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 ตลอดนะคะท่านอาจารย์ก็เลยบอกว่าอ๋อเร็วเพิ่มเร็วเข้า
อืม นะฮะ งั้นก็ติดตามเดี๋ยวเราก็จะนำมา
ใช่ คอยไปเยี่ยมนะอืม
ปชสคือการประชาสัมพันธ์ให้ ช่วงเบ็ดเตล็ดเตร็ดเตร ป๋า
หืม
พาไปเที่ยว
พม่า
อืม
ก็วันนี้เราก็ไปเตร่ไปพม่านะ
อือฮึ
ก็ มาไปกับอาจารย์หลายครั้ง
ค่ะ
นะ วัตถุประสงค์ครั้งแรกที่ท่านอาจารย์ตั้งใจจะไปพม่าเนี่ยนอกเหนือจากการที่ไป สักการะชเวดากองแล้วเนี่ยนะครับ อาจารย์ก็อยากจะไปเขาเรียกว่าตามรอยครู
อือฮึ
นะครับ คือครูทั้ง10ในสายสุวรรณภูมิเนี่ย นะครับอาจารย์ก็อยากจะไปดูว่าในพม่าเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อืม
ความนับถือความศรัทธาที่มาที่ไปประวัติเป็นอย่างไรนะครับ ก็ไปก็ตั้งต้นไปทีนี้เราก็ไปกันค่อยๆไปทีละเมืองเลย
อ่ะ
นะเริ่มจาก ที่แรกก็คือที่ย่างกุ้ง
ค่ะ
นะ ย่างกุ้งที่เราไปชเวดากองเนี่ยก็จะมี ปกติถ้าเรา ไม่ใช่สายวิชานี้เวลาเราไปเราก็ไปไหว้ชเวดากอง
อือฮึ
ไปจุดตรงที่เขาพาไปบุเรงนองอธิษฐานอะไรอย่างนี้เราก็จะไปกันตรงเฉพาะตรงนั้นใช่ไหม
ค่ะ
แต่ถ้านอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันจะมีวิหารอยู่อีก 2-3 ที่ในบริเวณนั้นนะครับ
อ่าฮะ
ก็จะมีรูปปั้น ของครูบาอาจารย์อยู่นะครับ
อื ม
องค์หนึ่งซึ่งเราเคยไปทำกิจกรรมกันหน้าท่านเลยเนี่ยหน้าลานรูปครูเนี่ยนะครับ ก็จะลึกลับนิดหนึ่งหายากนิดหนึ่งก็คือจะอยู่หลังเจดีย์
ค่ะ
ที่ชเวดากองมันจะมีเจดีย์อันใหญ่ใช่ไหม
ถูก
ข้างๆจะมีองค์เล็กๆเจดีย์องค์เล็กๆอีกองค์หนึ่งนั่นแหละแล้วก็เราก็เดินอ้อมไปด้านข้างหลังนั่นแหละจะเห็นตู้บูชา
อือ ฮึ ด้านหลัง ค่ะ
ในนั้นก็จะมีรูปครูหนึ่งท่านนะครับก็คือองค์ครูโป๊ะมินคอง
อือฮึ ค่ะ
ก็นั่งคลุมผ้าอยู่ที่นั่นนะครับแล้วก็เราก็จะเห็นบริเวณลานนั้นน่ะถ้าโดยวันปกติไม่ค่อยคนพลุกพล่านเนี่ยจะมีผู้ที่เรียนวิชาผู้ที่ศึกษาวิชาเขาก็จะมานั่งสมาธินั่งกรรมฐานแถวๆนั้นวันนั้นเราไปเจอคนที่เขาเรียกว่าเพ่งกสิณไฟ
อืม
เขาก็นั่งมองดูดวงอาทิตย์ตามองดวงอาทิตย์ไม่กระพริบเลย
อืม อืม ค่ะ
นะเหมือนฤาษีอะครับ เนี่ยนี่ก็เราก็ไปดูองค์หนึ่งทีนี้ก็อีกอันหนึ่งก็คือทางวิหารทางเลยจากตรงรูปที่มีรูปครูพระมินของมาเนี่ยก็จะมีวิหารหลังหนึ่งยาวๆด้านหน้าวิหารจะมีเหมือนรูปปั้นทหารที่ถือกระบองไว้
ค่ะ อืม ค่ะ
ข้างในนั้นก็จะมีครูอี
ครู องค์หนึ่ง
กสององค์อยู่ในนั้นเลย
นะคะ
นั่นก็คือโป๊ะโป๊ะอ่ององค์หนึ่งแล้วก็อีกองค์หนึ่งเป็น
ค่ะ กับ
น่าจะเป็นเสวิชา คือองค์แรก
อืม ค่ะครูองค์แรกของสายวิชาโอเค
นะ ยืนถือไม้เท้าอยู่
อือ ฮึ
ตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
แล้วบริเวณนั้นที่จะมีน่าสนใจคือจะมีจุดอธิษฐาน
ค่ะ
อาจารย์เคยมาอธิษฐานแล้วก็ถ่ายคลิปให้เราดู
เออ
ที่ยกหิน
อ่ะฮะ
ถ้าความปรารถนานั้นเป็นจริงหินก็จะเบาเหมือนสำลียกขึ้น
ค่ะ อืม
ท่วมหัวเลยแต่ถ้าเราอธิษฐานแล้วมันไม่เป็นจริงหินก็จะหนักจะยกไม่ขึ้นอาจารย์ก็ยกเบาเลย
อืม มันก็หนัก อืม
ป่าก็ลองยกอยู่หนักเหมือนกันอยู่ป่าก็ยกไม่ค่อยได้ตั้งใจ
เอออ่ะ
เนี่ยตรงนั้นก็คือเป็นจุดกำเนิดในนั้นนะครับ เนี่ยนั่นก็คือการตอกย้ำเพราะว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
อืม
ในการไปครั้งนั้นเนี่ย ก็มีพระอาจารย์ไปด้วย
ค่ะ
นอกจากท่านอาจารย์แล้วนะก็มีพระอาจารย์พดุงไปด้วย
อ่ะอ่ะอ่ะ ค่ะ
พระอาจารย์ก็ไปตามหามวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ยที่เป็นองค์ประกอบของยาครู เอามาทำ
อืม ค่ะ
นะยาครูตอนที่ท่านอาจารย์ทำกับพระอาจารย์ก็คือ ยาสิเนหุม
อ่า องค์นี้
องค์นี้ใช่ครับก็สีเนหุมก็ตามชื่อนะเรื่องเสน่ห์
เสน่ห์
เมตตา
ค่ะ
ให้คนพบเห็นและเป็นที่รักใคร่เมตตาเป็น
อือฮึ
ที่เมตตาของบุคคลทั่วไปทั้งหญิงทั้งชาย
ค่ะ
รวมไปจนถึงพวกเทวดา ให้เทวดารักให้เทวดาเมตตาอันนี้ก็คือ สรรพคุณของยาสิเนหุมก็คือเสน่ห์นั่นแหละครับก็เหมาะสำหรับคนที่เป็นนักพูดนักโฆษณานะ
อืม ค่ะ อ่า
คือต้องการให้คนนิยมชมชอบอันนี้ก็เหมาะเหมือนกันหรือ
อย่างเราก็ควรต้องมีนะเนี่ยคนดูจะได้ดูแล้วเอ็นดูรัก
มี ตาโตมีองค์แรกๆเลยสิเนหุมตาโตเนี่ย
<laughs>
นะอัญเชิญมาก่อนเลย
อัญเชิญ <laughs> นะ
นะ นี่ก็มี
คนรักก็มีคนชังก็มี
คนชังมีก็ให้คนชังน้อยหน่อย
แต่ก็ขอให้
ให้รักมากกว่า
จากศัตรูเป็นมิตร ก็เป็นมีการอธิษฐานแบบนี้
เอาเป็นกลางๆว่าไม่ต้องเป็นมิตรกูก็ได้มั้ง
<laughs> อ้าวจากลูกน้องอยากให้เจ้านายเมตตาก็บูชา
เมตตาก็ได้ครับหรือว่าเป็นคู่สามีภรรยากันอยากให้เขา
กู ใช่
เมตตาฟังเราบ้างก็อันนี้ก็คือยาครูตัวหนึ่งเหมือนกัน
ตรงนี้ดีมาก อืม ค่ะ
ก็เหมือนที่อุบัติเหตุที่ป๋าบอกนะใช้ได้หมดเลยทั้งกินทั้งสักทั้งบูชานะครับก็จะมีเวลาท่านอาจารย์ทำให้ก็จะมีใบฝอยทุกครั้งนะครับว่ามวลสารประกอบด้วยอะไรบ้าง
อือฮึ ค่ะ
พุทธคุณในการใช้ยังไงแล้วก็บทสวดนะทำยังไงบ้าง
อืม ค่ะ
แต่อย่าลืมนะอย่างที่ย้ำกันไว้ทุกครั้งเนี่ยในวิชาสุวรรณภูมิเนี่ยหรือว่าสายวิชาทางนี้เนี่ย ก็ต้องใช้พลังอีกแบบหนึ่งเนื่องนอกเหนือจากพลังฮวงจุ้ยเรื่อง สถานที่ดีบ้านมีพลังอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าอันเนี้ยจะใช้พลังบุญ
อ่า ค่ะ บุญ
เพราะฉะนั้นก็คือการใช้จะให้ได้ผลจะให้สำลิดผลดีเนี่ยก็ต้องหมั่นถือศีลนะอย่างเช่นอาจารย์เคยสอนไว้กินมังสวิรัติวันตัว
อืม ค่ะ
อย่างนี้ก็คือการหักห้ามใจ
อืม
แล้วก็ปฏิบัติบูชาจริงๆมันไม่ได้ว่าไม่กินเนื้อสัตว์แล้วมันจะอะไรไม่ใช่นะแต่ว่ามันอยู่ที่การที่บังคับจิตใจเรามากกว่า
ใช่
เราต้องละเราต้องพยายามละระลึกไว้เสมอวันนี้เราจะไม่กินเราจะงดเบียดเบียนอย่างเงี้ยอันนี้มันคือได้บุญมากกว่าไม่ใช่แบบว่าบางคนเหมือนที่ครูบาอาจารย์บอกนะกินมังแล้วมันจะสำเร็จไม่ใช่หรอก
อืม เออ
ไม่งั้นวัวควายก็เป็นเทวดาหมดแล้ว
มันทำยากนะบุญเนี่ย
อันนั้นมันคือการละลึกเนี่ยความสำคัญมันอยู่ที่เราระลึกแล้วเราตั้งใจแล้วเราปฏิบัติ
อืม ค่ะ
อย่างที่เราตั้งใจไอ้ความตั้งใจเนี่ยเป็นกุศลที่ดีทำให้เราขอพรจากครูบาอาจารย์ทำให้เราทำอะไรแล้วมันก็สำเร็จด้วยง่ายอันนี้คือเรื่องสำคัญนอกเหนือจากในการทำฮวงจุ้ยนะก็ต้องหมั่นทำบุญทำกุศลบ้าง
ค่ะ ช่วงชวนกันรับพลังวันนี้ที่เรามาฮวงจุ้ยสัญจรกันที่บ้านภูเขากันตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วก็ช่วงเวลาบ่ายที่ท่านอาจารย์เริ่มสอนฮวงจุ้ยนอกสถานที่นะคะก่อนที่จะทำการสอนท่านอาจารย์ก็ได้กล่าวเพื่อตอบคำถามของ
ลูกศิษย์
เยอะแยะมากว่า ทำไมไม่สอนออนไลน์อีก
อืม
อยากให้สอนออนไลน์อีกเพราะว่าดูอยู่ที่บ้าน สบายดีเหลือเกิน นะคะ ก็มีเหตุผลดังนี้
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวเรามาฟัง ปิดท้ายรายการกันว่านี่คือเหตุผลที่ท่านอาจารย์อธิบายให้ลูกศิษย์เข้าใจได้ด้วยตัวท่านเอง
ครับผม
มีวิชาบางวิชาที่เราเผยแพร่ออกไปเป็นสาธารณะไม่ได้ นะมันจะทำให้การสอนนี่ มันต้องมีขอบเขต นะเพราะนั้นบางทีเนี่ยเราก็ต้องสอนใน การ เป็น วิชาที่เฉพาะในกลุ่มของพวกเรา นะนอกจากว่าเขาจะมาเรียนด้วยนะไม่งั้นเนี่ยมันเป็นการลอกเรียน ไม่ยอมเรียนจริงๆนะเอาแค่เฉียวๆแล้วก็เอาไป อวดอ้าง นะแล้วก็ไปทำให้เกิดความเสียหายซึ่งทุกวันนี้อาจารย์ต้องกับทีมงานเนี่ยต้องตามแก้กันตลอดเลยนะจะมีคนไปอ้างว่าเป็น กลุ่มของอาจารย์เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์แล้วก็ใช้วิชาเสร็จแล้วก็ทำผิดทำถูกยุ่งไปหมดเลยทำเขาเจ๊งทำเขาเละเทะเลยซึ่งเนี่ยต้องตามแก้กันอยู่ตลอดเลยนะ เสียหายมาก นะอันนี้คือเหตุผลนะรู้อยู่ว่าการไลฟ์เนี่ยมันเข้าถึงคนได้มากแล้วก็ช่วยให้ลูกศิษย์ที่อยู่ไกลๆโดยเฉพาะที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยได้เรียนรู้แต่ว่าก็อย่างที่บอกข้อเสียมันก็มีเยอะ นะแล้วมันจะทำให้พวกเราเนี่ยเข้าไม่ถึงวิชา ที่ลึกๆขึ้นไป นะวันนั้นก็เลยตัดสินใจว่า สอนแบบ เนี่ยเราอยู่ในกลุ่มดีกว่านะดีกว่าจะไลฟ์ เป็นการทั่วไป นะอาจารย์มีลูกศิษย์น้อย นะ ดีกว่ามีลูกศิษย์มากแล้วไม่ได้เรื่อง นะเอาที่มันเรียนจริงๆอย่างเงี้ย นะแล้วก็ประสบความสำเร็จนะไม่จำเป็นจะต้องโอ้โหเยอะแยะนะทั้งโลกนี้อาจารย์มีลูกศิษย์อยู่แค่ล้านกว่าๆเองไม่ได้มากมายเพราะนั้น ก็ แค่ไหนก็แค่นั้น นะไม่ต้องการบอกโอ้มีเป็นร้อยล้านพันล้านไม่ต้องมีนะไอ้ร้อยล้านพันล้านนะมีเป็นสตังค์ดีกว่า จริงไหม นะโอเคนะ